สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน เข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ หรือส่งของขวัญ ส่งดาวนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกันย์ ในเดือนกันยายนนี้กันบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดวงรายเดือนอันนี้นะคะ เป็นดวงภาพรวมนะ ไม่ได้เป็นดวงเฉพาะของบุคคลนะคะ ถ้า มีการ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนี่คือเรื่องปกตินะคะ ถ้าอยากจะให้ได้ผลลัพธ์นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ ดวงที่แม่นยำเพื่อมีการวางแนวทางก็สามารถทัก inbox นะคะ มาทางเพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน เพื่อที่จะมาเช็คดวงชะตาส่วนตัวของคุณก็ได้นะ แต่การเช็คดวงชะตาในการผ่าน inbox ทางเพจเนี่ย ก็จะมีค่าครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดต่อมาสอบถามมาจองคิวกันได้นะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอ Happy Birthday ให้ชาวลัคนา ราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ในรอบเดือนเกิดเดือนนี้นะคะ ขอให้เป็นเดือนเกิดนะที่ดีมากๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งเอาไว้ในช่วงปีอายุเก่านะคะ และเริ่มต้นปีอายุใหม่เดือนใหม่ของคุณด้วยสุขภาพกาย สุขภาพใจที่เข้มแข็ง แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดี ได้คู่ครองที่ดี ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงาน ให้เดินก้าวหน้าไปถึงเป้าหมายที่คุณหวังได้อย่างที่ตั้งใจ นะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้มีความมุมานะ มีสัมมาทิฏฐิในการที่จะ เดินหน้าต่อไปจนถึงความสำเร็จนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้นะ ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ มีไพ่ Major Arcana มานะ ค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะ ใบแรกนะเป็น The Strength นะคะ ใบต่อมาเป็น The Temperance นะคะ ใบต่อมาเป็น The Wheel of Fortune นะคะ และใบสุดท้ายเป็น The Hierophant นั่นเองนะ ก็เท่ากับว่าในเดือนนี้นะคะ ของชาวลัคนาและราศีกันย์เนี่ย มีเรื่องราวนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปเยอะมากๆนะคะ บางท่านเนี่ย มีการเดินทางไกลนะ จาก การทำงานของคุณต่างๆเนี่ยไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าได้ไปศึกษาต่อนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อยู่ดีก็มีโอกาสเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว นะท่านไหนที่คิดอยากจะแต่งงานนะคะก็ได้แต่งในเดือนนี้นะคะมีบุตร จะได้บุตรในเดือนนี้นะคะหลักๆเนี่ยเรื่องงานมีการเปลี่ยนแปลงนะต่อมาชีวิตนะคะความรักต่างๆมีการพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปหรือถ้าเกิดท่านไหนอยากจะเลิกล้าง ล้างลากันก็มีโอกาสที่จะสูงมากที่จะจบกันได้ด้วยดีนะคะ หลายๆอย่างโปรเจกต์ต่างๆที่คุณคิดลงมือทำเนี่ยคุณจะได้ทำในเดือนนี้นะคะการเงินดีนะมีเงินเข้ามาเยอะแต่เก็บไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ต้องวางแผนให้ดีๆนะคะหาที่ปรึกษาที่ดีที่ สามารถวางแผนลงทุนการเติบโตทางการเงินการงานความก้าวหน้าต่างๆของคุณให้ได้นะคะท่านที่อยากรอเรียนจบอยู่อยากเรียนต่อต่างประเทศบอกเลยเลยว่า ได้รับข่าวดีนะคะได้ไปในเดือนนี้แน่ๆนะมีหลายๆอย่างเข้ามาเยอะมากๆเลยจริงๆทำให้ชาวลัคนาและราศีกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องนั่งคิด นั่งตัดสินใจเยอะมากๆเพราะโอกาสของคุณนะคะเข้ามาเยอะแบบ คุณเลือกไม่ถูกอะ่ะใช้คำนี้เลยนะคะไพ่แทนตัวคุณในเดือนนี้ก็ยังเป็นหนึ่งเหรียญนะคะบอกด้วยว่าเดือนเกิดของคุณเนี่ยตั้งแต่วันเกิดของคุณมาเลยนะชาวลัคนาและราศีกัน โอ้โห เงินก็เข้างานก็เข้าความรักก็ดีหลายๆอย่างแบบดีเลิศประเสริฐศรีอ่ะไม่คิดว่าดวงของคุณแบบจะดีได้ขนาดนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆนะคะมีหนึ่งเหรียญมาเนี่ยบางท่านเนี่ยถูกหวยนะ ในงวด ที่กำลังจะถึงนะคะแล้วก็งวดก่อนหน้าแบบนี้ได้เงินก้อนมาในระดับหนึ่งเลยนะแล้วยังมีเรื่องงานเข้ามานะเรื่องงานจากต่างประเทศเรื่องงานจาก คนที่คุณคิด ว่าไม่มาไม่ยื่นมาก็ยังได้มานะคะเนี่ยจนเลือกไม่ถูกอะ่ะ ได้รับการติดต่อเยอะมากๆนะคะ มันก็เลยทำให้แบบโอ๊ยฉันจะเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดีเลือกใครดีเนี่ยมันเยอะจัด นะไพ่ก็เลยบอกว่าทำตัวหลั่นล้าไป <laughs> นะคะทำตัวให้ตัวเองสวยๆดูดีมีภาพลักษณ์ที่ดีไปนะคะอยากทำอะไรนะให้เลือกทำในสิ่งที่ใจของคุณคิด อยากจะทำและมีความรู้สึกว่าทำแล้วมันได้เจริญก้าวหน้านะคะยิ่งถ้าเป็นงานติดต่อเจรจาซื้อขายนะ เป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆอยากออกผลงานออกสู่สาธารณชนนะคะในเดือนนี้ทำได้นะและดาวพุธของคุณเนี่ยกำลังเดินหน้านะคะเดินหน้ามาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาหลายๆอย่างของชาวลัคนาและราศีกันนะคะจากที่รู้สึกติดขัดก็อยู่ดีๆก็ ปุ๊บปั๊บฉับไว นะคะ มาแบบ เปลี่ยนไปโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เคยติดต่อล่าช้าไปก็กลับเข้ามาเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวยูเรนัสก็กำลังเดินถอยหลังนะคะหลายๆอย่างก็เกิดการกลับตาลปัตรขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เข้ามาแบบฟลุกๆไม่ทันคาดฝันเป็นทั้งเรื่องดีและเป็นทั้งเรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามขอให้มีสติ นะคะจริงๆชาวลัคนาและราศีกันย์คุณเป็นคนที่มีสติดีมากนะ บางทีก็คิดเยอะมากเกินไปด้วยนะคะเลยกลายเป็นว่าพลาดโอกาสดีๆไปได้ด้วยเหมือนกัน เนาะดังนั้นแล้วคิดแล้วตั้งสติแล้วทบทวนแล้วอยากเลือกเลือกเลยค่ะเพราะว่า สี่แม้สี่ถ้วยมาเนี่ยถ้าคุณไม่คว้าไว้ตอนนี้นะคะโอกาสดีๆมันจะหายไปแล้วไม่รู้จะมาอีกทีเมื่อไหร่ นะใจคุณน่ะ รู้ดีว่าสิ่งที่คุณทำมันจะดีหรือไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นงานของคุณบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วคุณจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมอบหมายงานที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่ามีความเคารพนับหน้าถือตาเป็นระดับหัวหน้าขึ้นมาสูงขึ้น ภาระความรับผิดชอบมากขึ้นเลยทำให้คุณดูเครียด นะ ไพ่จะบอกเนี่ยทำให้ดีตั้งหลักให้ดี นะคะสี่ไม้เท้ามาตั้งหลักให้ดีก่อนคุณทำได้คุณปรับเปลี่ยนคุณโยกย้าย คุณมี การ ปรับตัวได้อย่างดีเป็นเฉพาะเอกลักษณ์ของคุณนะคะงานของคุณที่ทำออกมาไม่มี ใครเหมือนนะแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยเพราะฉะนั้นแล้วรักษาคุณภาพการทำงานของคุณให้ดีนะคะหลายๆอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆท่านไหนอยากเปลี่ยนงานก็จะได้เปลี่ยนนะท่านไหนอยากได้งานในเดือนนี้ก็จะได้งาน นะคะเพราะฉะนั้นดีใจกับชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะคะผลที่ได้มาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็น ที่น่าพอใจนะคะผลที่ได้ในที่นี้คือผลตอบแทนนะ ก็ดีใจในทุกๆอย่างนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะอ่ะในเรื่องการเงินนะคะเดือนนี้อย่างที่บอกขั้นแรกเลยคุณมีโอกาสได้โชคลาภนะคะถูกลาภลอยถูกหวยโดยเบอร์นะคะ หลายๆอย่างที่เป็นเงินก้อนเงินโชคลาภมาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคาดฝันนะก็บอกได้ว่าเป็นเงินในระดับที่คุณพอใจนะคะท่านไหนอยากจะขายบ้านขายที่ดินนะ ทำได้นะคะแล้วทำได้ดีได้เงินดีด้วยนะคะอาชีพเสริมของคุณน่ะบอกได้เลยว่าจะเป็นนายหน้าค้าที่ดินก็ได้นะ เนี่ย เป็นนายหน้าค้าอสังหาต่างๆก็ทำได้นะคะก็จะเป็น คนที่ทำให้แบบ กินค่าส่วนต่างเนี่ยก็จะเป็นการสร้างรายได้ของคุณให้ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะอาจจะขายทางออนไลน์นะคะหรือเจอตัวกันแล้วนัดไปดูแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วบอกได้เลยว่าจะได้เป็นกอบเป็นกำด้วย นะคะแล้วก็ระวังนิดนึงว่าใช้เงินมือเติบไปหน่อยนะคะในช่วงนี้นะ ค่อนข้างที่จะใช้เงินแก้ไข ปัญหาเยอะพอสมควร นะ แต่ถามว่าการที่จะใช้เยอะของคุณเนี่ยมันก็มีความรอบคอบอยู่นะ เยอะมากไปด้วยบางทีมีความจุกจิกจู้จี้ในสิ่งที่คุณต้องการอยากจะได้ มันเลยทำให้เกิดความน่ารำคาญกับ คนรอบข้างได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าท่านไหนอยากจะมูในเดือนนี้นะคะก็ สามารถนะคะ บูชาพระแม่อุมานะคะปางที่ขี่สิงโตได้นะ อ่าองค์พ่อพระศิวะนะคะองค์พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพนับถืออยู่ในใจนะบางท่านเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็กๆนะคะหลวงปู่ทวดหลวงปู่โทหลวงปู่โตหลวงพ่อปู่มั่น หลวงปู่ดูแบบนี้นะคะได้เหมือนกันองค์หลวงพ่อโสธรหรืออะไรก็ตามถิ่นที่อยู่นะคะ ในบ้านเกิดของคุณที่คุณศรัทธาหรือบรรพบุรุษครอบครัวของคุณศรัทธามาบอกได้เลยว่า ท่านนะคะจะประทานพรให้คุณได้ดีนะคะถ้าท่านไหนนะทำสังฆทานได้บริจาคทานได้นะคะทำเลย นะ ก็จะช่วยเสริมได้นะคะบวชสวดมนต์แบบนี้สิ่งที่คุณอยากจะตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็ตามให้คุณมาอยู่ใน การมีสติการสำรวมนะคะการมีสมาธิต่างๆเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลให้อำนาจในการอธิษฐานของคุณ ผลบุญของคุณต่างๆเนี่ย ส่งผลให้ดีได้ได้ออกมาเร็วมากขึ้นนั่นเองนะคะซื้อหวยนะไม่รู้จะซื้อจากไหนนะคะช่วงที่คุณเดินทางไปนะคะท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะหรือว่าเป็นใน ไม่ว่าอะไร ต่างถิ่นนะคะไปที่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามออนไลน์ก็ได้นะก็มีโอกาสที่จะถูกได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเลขอะไรมีอยู่ในใจก็ลองซื้อดูแต่พอดีนะก็จะช่วยให้ มีโชคแบบฟุกๆมาใช้ได้เป็นเงินค่าขนม ของชาวลัคนาและราศีกันนั่นเอง นะคะกลางบ้านนะถ้าเกิดมีอะไรที่วางแล้วรกระเกะระกะไปหน่อยนะคะก็ จัดระเบียบให้ดีนะท่านไหนที่ขยับขยายบ้านอยู่นะคะ ก็คุมงบประมาณให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะขยับขยายต่อเติมแล้วเงินมันจะงบประมาณบานปลายเพราะคุณตอนนี้กล้าจ่ายเล่นใหญ่เล่นโตเยอะมากๆนะคะการเงินคุณจริงๆไม่ได้ติดขัดแต่ว่าเดือนนี้ไม่ติดแต่ไม่ได้หมายความว่าเดือนหน้าจะไม่ติด นะคะ อืมเพราะฉะนั้นแล้ววางแผนให้ดีๆนะคะถ้าเก็บเงินสดถือเงินสดไว้ในมือตอนนี้มันจะออกไปง่าย นะเพราะฉะนั้นแล้วแปลงเป็น ของที่ต้องไปแลกเปลี่ยน เงินให้มันมีมูลค่ามากขึ้น นะคะ ดีกว่าหรือลบบัตรเครดิตในแอปออกไปนะคะก็จะทำให้คุณรูดได้น้อยลง นะ อ่ะ ต่อมานะคะในเรื่องสุขภาพนะอย่างแรกเลยคือนอนไม่หลับ นะคะเครียดจัดนอนไม่หลับนะสมองคิดวนตลอดเวลานะคะมันเลยทำให้คุณนอน พักผ่อนได้ไม่เต็มที่นะชาวลัคนาและราศีกันนะคะสองคือพอหลายๆอย่างพอเครียดมากไปปุ๊บเนี่ยเบื่ออาหารกินไม่ลงอีกกินน้อยนะคะกินแบบประหยัดสมถะมากๆอ่ะชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้นะคะก็ เลยทำให้นะคะมีมีความแบบ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเยอะ ออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกนะในช่วงนี้นะคะ ลองลุกขึ้นมาขยับขยายร่างกายดูนะลุกขึ้นมาเต้นแอโรบิกลุกขึ้นมาแบบดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ จัดสรรตารางการกินตัวเองใหม่นะ มันจะทำให้คุณมีพลังในการออกไปทำอะไรเยอะมากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวคุณลองเปลี่ยนสถานที่ในการกินเลือกร้านรีวิวดูนู่นนี่นั่น แล้วมันจะทำให้คุณน่ะมีความอยากเจริญอาหารอยากจะทำอะไรใหม่ๆ มากขึ้นนั่นเองก็จะเป็นการแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ ต่อมา ท่านไหนอยากจะมีบุตรในเดือนนี้เนี่ยไพ่ Queen of Cup มาแล้ว นะคะหนึ่งเหรียญก็มานะ Wheel of Fortune ก็มาเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าไม่ตั้งใจนะคะ มาแน่โดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ท่านไหนที่ใช้เทคโนโลยีนะ ในการทำกิฟต์นะคะ ในการ ปลูกถ่ายต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าติด นะ แล้วเป็นลูกที่ คุ้มค่าแก่การรอคอย นะคะ ใช้เงินเยอะพอสมควรแต่เขาก็มาติดให้คุณได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เพราะถ้าเกิดคุณเครียดมากคุณดูแลตัวเองไม่ดี ถึงแม้ว่าตอนนี้จะติดก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่กับคุณได้นานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำสภาวะทำอารมณ์ทำจิตใจตัวเองให้ดี นะ แล้วจะทำให้ทั้งคุณแม่และคุณลูกแข็งแรง นะคะ เดือนนี้แนะนำให้ชาวลัคนาและราศีกันย์ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะอ้วนง่ายนะ เดินทางไกลก็กินอาหารไม่ค่อยเป็นเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องจัดอาหารเวลาของคุณให้เรียบร้อย นะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารต่างๆนะคะ ต่อมาในเรื่องความรักนะคะ คนโสดค่อนข้างที่จะ ไม่สนใจใครเท่าไหร่ในตอนนี้นะ เนี่ยมีเข้ามาก็ไม่รู้จะเลือกใครดี แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยก็อยู่ไกล นะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่กันคนละประเทศอยู่กันคนละจังหวัดนานๆจะได้เจอกันที แต่มาแบบอุ้ยเป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณแหละ สวรรค์ส่งมาให้คุณแหละ เป็นสเปคของคุณแหละ แต่ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ในหลายๆอย่างมันมีกรอบระบบกำเนียมกำเพณีของคุณและเขา อยู่นะ culture คนในบ้านนะ มันก็เลยทำให้แบบ วัฒนธรรมต่างๆเนี่ย มันก็เลยค่อนข้างที่จะทำให้คุณคิดเยอะ คิดมากนะคะ อึดอัดใจ แต่ถามว่าชอบไหมชอบ แต่ถ้าถามว่า จะให้ปัด อ่าเรียกว่าตกลงคบกันเลยตอนนี้ก็พร้อมไหมก็พร้อม แต่มันมันมีเรื่องเหตุผลแบบนี้อยู่ที่ทำให้ ชาวลัคนาและราศีกันเนี่ยยังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ ก็เลยยังไม่ คิดที่จะคอมมิตเมนต์กับใครในตอนนี้นะคะ อยากจะอยู่เป็นโสด นะ เข้ามาให้เลือกเยอะหรอ ฉันก็ขอเลือกก่อนละกัน ฉันก็ขอมีความสุขก่อน เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าเธอจะเข้ากับคนในครอบครัวฉันได้ไหม ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเข้ากับคนในครอบครัวเธอได้ไหม เราแค่คุยกันผ่านหน้ากล้องโทรศัพท์อย่างเดียว นะคะ รอเจอตัวจริงก่อนค่อยว่ากัน อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะ ดีเลยแม่หมอแนะนำนะคะ ต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็ขอให้ดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้ตัวคุณอ่ะอาจจะอยากคุยกับเขาเยอะมากๆแต่ตัวเขาอ่ะอยากคุยกับคุณหรือเปล่า นะคะมันมีความ แปลกแยกกันอยู่อ่ะ คนมีคู่กับ hot popular พอคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็กลับกลายเป็นว่าเอ๊ะฉันเริ่มเบื่อแล้วฉันเริ่มไม่เอาแล้ว ถ้าคุยแล้วนะคะดูแล้วไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาไม่ได้แต่งงานกันหรือดูแล้วความเป็นไปได้ในอนาคตมันไม่มีอ่ะ คุณก็เลยแบบอ๋องั้นก็ยังไม่ตัดสินใจ commitment แล้วกันดูไปก่อนดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็มามาหายหายเดี๋ยวก็ความสม่ำเสมอไม่มีแบบเนี้ย แล้วความที่คุณเป็นคนเลือกเยอะเลือกมากด้วยชาวลัคนาและราศีกันย์มันก็เลยทำให้การที่ใครจะเข้าหาคุณแล้วอยู่ด้วยกันกับคุณได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่าตัวคุณก็มีความเป็น perfectionist แล้วก็ความเป็นโลกส่วนตัวของคุณสูงอยู่คุณน่าจะรู้ตัวของคุณเองดีนะคะ บางท่านเนี่ยเป็นสาวเก่งเป็นหนุ่มเก่งเป็นหนุ่มแกร่งนะคะคนที่เข้าหาเขาก็เลยแบบมีความรู้สึกโอ๊ย ต้องมีแฟนแล้วแน่ๆเลยเก่งขนาดนี้เลยทำให้อ้าวแห้วอดชวดไปแบบนี้นะคะความความไม่ชัดเจนมันก็เลยกลายเป็นชัดเจนว่าเขาหายไป เนาะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณก็มีเข้ามาอีกนะอ่ะต่อมาคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะความห่างไกลนะ ความห่างไกลต้องไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ นะมันเลยทำให้แบบ คุณเหงาอ่ะ คุณเหนื่อยอ่ะคุณอยากจะเจอหน้าคุณเคยอยู่ด้วยกันบ่อยๆมันเลยทำให้คุณคิดถึง นะคะคุณ รู้สึกว่าแฟนไปแล้วเขาไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่สามีไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่แต่ด้วยว่าสิ่งที่เขาไปเนี่ยงานเขาเยอะเขาต้องไปเรียนรู้นะคะเขาต้องไปสร้างรายได้ต่างๆเนี่ย มันก็เลยทำให้เวลาที่จะคุยกับคุณมันไม่ดีไม่มีคุณก็เลยมีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะแต่ถ้าเกิดคุณบอกคุณคุยกับเขาดีๆเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามปรับตัวให้นะคะถ้าเขาเพิ่งไปแรกๆนะต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรือเพิ่งเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะแนะนำให้คอยให้กำลังใจกันดีกว่า นะแล้วมันจะทำให้เขาอะอยู่กับคุณได้นานนะคะท่านไหนที่อยากจะแต่งงานในเดือนนี้นะคะมีโอกาสสูงมากๆนะที่คุณจะได้แต่งงานนะคะตามที่คุณตั้งใจ นะ แล้วจะเป็นความรักที่แฮปปี้และมีความสุขด้วยนะคะเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องศาสนาเข้ามาเนี่ยคุณสองคนนะคะและคนในครอบครัวของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนว่าจะเอายังไงต่อไปกันดีเนาะเพื่อที่จะทำให้ทั้งสองคนรักกันและอยู่ด้วยกันได้อย่างยาวนานนะคะ ยังไงก็ยังมีเกณฑ์เดินทางเนี่ยบางท่านก็บินไปหาเดินทางไปหาคนรักของคุณเลย นะคะ แต่ถ้าอยากจะหย่าร้างนะก็มีโอกาสสูงเช่นกันนะคะอยู่ที่ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เริ่มแต่ต้นต้นเดือนนี้นะคะแต่เป็นการ มีปัญหาที่มันคาราคาซังมาตั้งหลายเดือนก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มาถึงจุดตรงนี้นะคะมันจะจบลงได้นะคะและจบลงได้ด้วยดีด้วยการที่ตกลงแบ่งผลประโยชน์กันให้ชัดเจน นะใครจะได้อะไรอย่างไรบ้างนะคะจ่ายเงินเท่าไหร่อย่างไรแล้วมันก็จะทำให้เรื่องจบลงในเดือนนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีกันในเดือนกันยายนนี้บ้างใบแรกนะคะก็บอกได้ว่า ผลบุญผลกุศลของคุณนะคะได้ส่งให้กับ ชีวิตของคุณนะ ไปเป็นคนใหม่นะคะไปเกิดในที่ใหม่สิ่งใหม่ๆให้สูงขึ้นให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะจากอะไรที่เคยติดขัดมาเนี่ย ก็อยู่ดีๆก็อ่ะหมดทุกข์หมดโศกไปสักที นะไปเริ่มต้นใหม่ไปอยู่ที่ใหม่ที่มันดีกว่าเดิมแบบนี้นะคะแล้วใบต่อมา เนี่ยเดินหน้าต่อนะคะก็จะทำให้คุณก้าวหน้าต่อไปนะเมื่อคุณคิดที่จะปลงเมื่อคุณคิดที่จะจบในปัญหาทุกอย่างตรงนี้แล้วเนี่ย นะคะ มันเหมือนมันหมดเวรหมดกรรมหมดภาระกันไปแล้วก็ทำให้ชาวลัคนาและราศีกันได้เดินหน้าต่อไปนั่นเองนะคะและใบสุดท้ายนะคะฟ้าเปิดนั่นไงจังหวะเวลาที่ดีของชาวลัคนาและราศีกัน นะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้ว นะคะฟ้าเปิดแล้วคุณอยากจะทำอะไรในเดือนนี้ ทำได้เลยและทำได้เต็มที่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนั่นเองนะคะยังไงก็ขอให้มีขอบเขตในการพัฒนาลงมือความสัมพันธ์ก็พอ ไม่ใช่ความสัมพันธ์อย่างเดียวนะคะการบริหารจัดการต่างๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะทัก inbox มาสอบถามค่าครูและนัดคิวจองวันกันได้นะเพื่อเป็นการวางแผนแนวทางชีวิตของคุณเองนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นเดือนเกิดของชาวลัคนาและราศีกันที่สร้างเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆต่างๆทำให้ชาวลัคนาและราศีกันได้เดินไปตามเป้าหมายนะคะที่คุณตั้งใจเอาไว้และประสบความสำเร็จไปตลอดปีอายุ รอบนี้นะคะแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ